ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา สอนเรื่องการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า E-Book นะครับ ด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งนี่คือตัวอย่างที่เราจะสร้างกันในวันนี้นะครับ คือ ส่วนประกอบหลักก็จะมีประกอบด้วย หนึ่ง หน้าปกนะครับ สอง เนื้อหา เนื้อหาก็จะประกอบด้วย การใส่ข้อความนะครับ การใส่รูปภาพ การแทรกวิดีโอ การทำแผนภูมินะครับ บรรณานุกรม และส่วนท้ายก็เป็น ปกหลังครับ เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ กดที่ไฟล์ครับ ใหม่ งานนำเสนอเปล่านะครับ เราก็จะได้มา ตรงนี้เราไม่ต้องการครับ เราลบทิ้งไปเลยฮะ ลบทิ้งไปเลย เสร็จแล้วเราจะแบ่งเป็นสองหน้ายังไงก็คือ หนึ่ง ไปที่แทรกครับ ไปที่รูปร่างครับ เลือกที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ทำการ คลิกค้างครับ แล้วลาก โอเคครับ เราสังเกตว่าตรงนี้ยังไม่เท่ากันนะครับ เราก็ทำการ ปรับให้มีความเท่ากัน โดยทำทั้งสองอย่างนี้คือทำทั้งสองหน้านี้ก็เพื่อให้เห็นถึง ความแตกต่างระหว่างระหว่างหน้าซ้ายกับ หน้าขวานะครับ เสร็จแล้วหน้านี้ผมจะตั้งให้เป็นหน้าปกนะครับ พิมพ์เลยครับ โดยเราจะทำเป็นแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เพื่อ ให้ถึงวิธีให้รู้ถึงวิธีการสร้างแล้วส่วนการตกแต่งเราจะไปสอนในวิดีโอถัดไปนะครับ เมื่อเราได้หน้าปกมาแล้วนะครับ เราก็ จะแทรก สันกระดาษโดยการไปที่แทรกนะครับ รูปภาพ ส่วนผมเลือกมาเป็นผมได้เซฟเอาไว้แล้วนะครับ เป็นรูป สันกระดูกงู โดยแทรกเข้าไปครับ เราก็จัดมาไว้ตรงกึ่งกลางครับ เราก็จะได้ หน้าปกมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราให้เราทำการ Copy สไลด์ครับ หรือคัดลอก เสร็จแล้วเราก็ วางสไลด์ ครับ ทำนี้ไปเรื่อยๆครับ หรือว่า Ctrl C วางก็ได้นะครับ เราก็จะได้หน้าที่เหมือนกับหน้าต้นแบบครับ แต่ เราจะเปลี่ยนหน้าปกนี้ให้เป็น คำว่าเนื้อหา ก็เป็นเนื้อหานะครับ นี่ครับ เราก็เปลี่ยนไปเนื้อหาหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม แล้วแต่เราจะต้องการนะครับ นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้ว หน้าสุดท้าย คือ ปกหลังใช่ไหมครับ ให้เราสลับ จากหน้าปกมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่า ปกหลังซึ่งเราจะไม่เขียนว่าคำว่าปกหลังนะครับ เราก็ลบทิ้งไป ปกหลังอาจจะใช้สีเดียวกับข้างหน้าก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้เค้าโครงการ สร้างหนังสือ อิเล็กทรอนิกส์มาแล้วนะครับ